ไม่ใช่ตากลมกับตาเรียวลูก
ได้ครับมา
ครับผมมาครับได้ครับ
อ่ะขอบคุณนะคะ อ่ะก่อนอื่นทั้งสองคนอยากให้แนะนำตัวก่อน
ครับผม
ได้ครับ งั้นจิมมี่ก่อนนะ
ได้ครับ
สวัสดีครับผมจิมมี่รู้จักกันในฐานะจิมมี่จิมมอยนะครับผมเป็นหนึ่งในนักแสดงดูมันดินะครับ ก็เราได้รับโอกาสดีๆ ได้มาเล่นเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince ครับผม
อืมครับผมก็สวัสดีนะครับผมโอมกฤษนะครับผมก็ น่าจะเป็นที่รู้จักใหม่ สำหรับใครหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ Gen 4นะครับก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ได้โอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมรับบทเป็นเพทายนะครับผมแล้วก็จิมมี่รับบทเป็น
รามินครับผม
ครับผม
เก่งมาก
เรื่องนี้เป็นไงคะสำหรับทั้งคู่เลย
โอ้
เจอกันตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าต่างอยู่ต่างนี่กัน
ก็จริงๆแล้วเหมือน เรามาเจอกันตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องได้รับเล่นเรื่องนี้ครับผมก็ โห ถ้าพูดถึงตอนแรก ๆ เลยที่เรา ได้เล่นเรื่องเนี้ยตอนนั้นก็พี่ออฟโทรมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ ดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเรา
สวัสดี อือฮึ
เออแล้วก็จริงๆอ่ะความกดดันค่อนข้างเยอะมากเลยครับเพราะว่าเราก็หายการจากการแสดงไปนานเหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนมีถ่ายแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง Zomvivor ที่เป็นของ ดูมันดิเหมือนกันของมันดีเวิร์กเหมือนกันใช่
ใช่ครับผม ใช่
ก็จริงๆแล้วว่าเราตื่นเต้นมากๆแบบตื่นเต้นจริงๆอ่ะ
ดูออกครับดูออก
ไม่ได้ตื่นเต้นกับการถ่ายแต่ว่าตื่นเต้นกับตรงนี้
<laughs> ใช
เราเล่นนะจริงๆแล้วตื่นเต้นกับการที่เราจะต้องได้รับบท
่
ของรามินด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะ มีความท้าทายแล้วก็เป็นบทที่น่าจะเรารู้สึกว่า ชีวิตนี้เราคงไม่ได้เล่นเรื่องนี้เลยไม่ได้เล่นตัวละครนี้ในแนวนี้เพราะว่ามันจะมีความ
อืม
ต้องเหมือนใช้ inner อะไรบางอย่างที่เรา เหมือนปกติในชีวิตประจำวันเราจะไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยครับอาจจะต้องไป tune in ตัวละครก็ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องทำการบ้านหนักมากแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็
อ่าใช่ครับผม อืมครับผม
ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ยังไงก็เราจะสู้ให้ถึงที่สุด
อืม ครับผม
นี่หน้าตามุ่งมั่น
เมื่อพี่สู้แล้วเอ้ยเมื่อน้องน้องใช่ปะ เอ้ย
เป็นพี่ครับผม
เออเมื่อพี่สู้แล้วแล้วน้องสู้ต่อไหมคะ
เป็นไงบ้าง
ก็จะสู้ๆเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเออรามินกับเพไทยก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับผมอืมก็
ใช่ครับ เป็นยังไงบ้างตอนแรกรู้สึกไงตื่นเต้นไหมต
ตอนแรกแหละครับ
อนที่แบบเฮ้ยเราจะได้เล่นเรื่องนี้
ก็ต้องบอกก่อนว่าเจอจิมมี่ตอนแรกก็คือวันที่ถ่าย pilot เลยนั่นเลยครับผม่ก็
ใช
จิมมี่เป็นกันเองมากเลยนะครับแล้วก็เข้าหาเรามากๆเลยคือตอนแรกอ่ะเรามีความประหม่าไว้แบบสูงมากๆเลยแล้วพอเจอจิมมี่ปุ๊บจิมมี่เข้าหาเราอ่ะเราก็ เป็นตัวเองได้เลย
ใช่เป็นตัวเองได้เลยนะ
ใช่ครับผมก็ แล้วก็ตอนที่ไปถ่าย pilot ก็สนุกมากๆแล้วหลังจากนั้นอะเราก็ได้รู้จักจิมมี่มาเรื่อยๆแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับก็ ตื่นเต้นแล้วก็ จะตั้งใจสู้ๆต่อไปครับ
เฮ้ยเอาจริงๆอยากวกมาพูดถึงเรื่อง วันแรกที่ถ่ายเนาะ
อ่าฮะ
ที่ถ่าย pilot กันแล้วเรารู้สึกว่าโอมมาถึงเราเข้าเซตปุ๊บอะ แล้วโอมก็ถ่ายได้เลยเพราะว่าตอน pilot เรา
จริงเหรอ
มันนานมากแล้วอะแล้วเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวกันได้ยังไม่มากถึงขนาดนั้น
อือฮึ
เราก็ต้องแบบเข้า character เลยแล้วเรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ มีความเจนสนามอยู่ในระดับหนึ่งเข้ามาแล้วก็
เจนสนาม
มันดูแปลกไหม
ชอบคำมากเจนสนาม
จริงเหรอมันดูแปลกเหรอ
มันไม่แปลกไม่แปลกแต่มันเป็นคำที่แบบ
ขอโทษทีครับ
เท่อะครับเออเจนสนามดูแบบ
เท่เหรอ เฮ้ยมันดู professional นะ
ดูเอออืม
แต่เรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ไม่ได้ต้องมา ไม่เราไม่ต้องมา มีอะไรล่ะมาจูนอินกับการทำงานเยอะอะหน้ากล้องเรารู้สึกว่าพอกล้องขึ้นปุ๊บโอมทำได้เลยอะแล้ววันนั้นโอมทำได้ดีมากๆอันนี้อยากจะมาบอกเฉย
อ๋อ อืม ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่าจิมมี่เขา แบบว่าส่งอะไรไปเขา ให้กลับมาได้หมดเลย
ๆโอ้ยจริงเหรอ เป็นเหมือนกันนะเป็นคนที่รับส่งได้ดีเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเรื่องแรกของโอม
ถ้าในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้ครับเป็นเรื่องแรกครับผมแต่ว่าที่ผ่านมาแล้วก็มีประสบการณ์การแสดงมาบ้างครับผม
กดดัน
จากค่ายเก่า
กดดันไหมคะทั้งคู่เลยกับเรื่องนี้
ก็จริงๆแฮชแท็กวันนี้ก็ต้องเป็นฟอร์มยักษ์อย่างที่พี่ซีบอก
ๆ <laughs> พร้อมยัง
เรารู้สึกว่า มันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นเลยว่าพี่ออฟตั้งใจมากๆแล้วก็ ทั้งพี่ซีนุนิวตั้งใจมากๆซึ่งจริงๆสองคนนี้ระดับความใส่สุดในงานของเขาว่าเขาใส่สุดอยู่แล้วทุกเรื่องหรือทุกๆอย่างในทุกๆงานอยู่แล้วครับ
อืม
มันเป็นเราที่เราต้องตามเขาให้ทันตามพี่ออฟให้ทันตามซีนุนิวให้ทันตามทุกๆคนถึงหรือแม้กระทั่งนักแสดงที่เขาเป็นนักแสดงผู้อาวุโสหน่อยหรือว่าเป็นอย่างพี่บอลชอนที่มีประสบการณ์ในการแสดงมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเหมือนต้องพุชตัวเองขึ้นมาให้เทียบเท่ากับเขาให้ได้แล้วก็
อืม อืม
ยังไงล่ะต้องพยายามทำให้ได้เทียบเท่ากัน เราจะได้เหมือนออกมาให้ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ครับ
อืมครับผม ถ้าเป็นโอมโอมมันก็ ถ้าจะถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันอยู่แหละครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่โฟกัสในเรื่องของ ความกดดันในแง่ลบๆขนาดนั้นนะครับอยากผมเลยอยากที่จะแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ทำมากกว่าครับผมเพราะว่าเออถ้าเรากดดันไปถ้าเราแบบกดดันตัวเองไปมันก็อาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดี
อืม อืม อืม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 
ก็เลยอยากที่จะแบบ สนุกสนุกมากกว่าครับผม
ครับ
เห็นว่าเรื่องนี้มีเล่นกีฬาด้วยทั้งสองคน
ใช่ครับ
โห
ฟันดาบ
สุดยอดเลยครับการเล่นกีฬา
เป็นไงจิมมี่
สุดยอดไปเลยครับ
ก็
เรา
นะฮะ
อ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องฟันดาบเรารู้สึกว่า เราเหมือนต้องเรียนเหมือนตอนเรียนนี่เลยอะเรียนนาฏศิลป์ กับเรียน มวยเอ้ยเรียนกระบี่กระบองใช่ไหม
กระบี่กระบอกอุ๊ย
โทษทีนะฮะก็มันเหมือนแบบว่าการฟันดาบจริงๆแล้วอะที่เราเห็นอะคือมันไม่ใช่การฟันเฉยๆเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้เพื่อฟันให้โดนอะแต่มันคือมันมีท่าของมันเนาะ
โทษครับ อืม คือเบสมันต้องดีประมาณหนึ่งใช่แล้วแบบ
ใช่ มีการวางเท้า วิธีการจับดาบ
เออ ใช่ก็คือครั้งแรกที่เราได้ไปลองฟันดาบเนี่ยเราก็รู้เลยนะครับว่าแบบเออเราต้องไปเพิ่มความแข็งแรง
ใช่ใช่ของร่างกาย
ของช่วงล่างมากกว่านี้นะครับผมคือต่อนแรกคิดว่าแบบฟันดาบมันจะปวดแขนเนาะไม่แต่ว่ามันปวดขามากกว่า
ใช อืมปวดขา
ครับ
เหมือนเราต้องย่ออยู่ตลอดเวลาก็เป็น
ใช่
challenge ที่นอกจากเรื่องการแสดงแล้วก็ยังมีเรื่อง มิติอย่างเช่นเรื่องการที่เราต้องจูนอินกับกีฬาด้วย
ใช่ครับ
แล้วจบเรื่องนี้ไปก็คือ
อุ้ย
เล่นกีฬานี้ได้อย่างช่ำชอง
อืม
อันนั้นให้พี่ซีเลยครับพี่
พี่ซีชอบมาก
ซีบอกว่าเนี่ยโอ้โหครูผมอันนี้ครูฟันดาบนะโอ้ยครูผมเดี๋ยวผมจะนี่เลยมีชุดอะไรบ้างครูแนะนำผมหน่อยผมจะซื้อแล้วเดี๋ยวเล่น
จะกลับมาเรียนต่อ
ผมจะกลับมาเรียนต่อผมจะโอ้โหเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ชอบมากครับผมพี่ซีชอบฟันดาบมาก
ใช่ใช่เขาชอบอะไรแบบนี้เนาะเขาดูชอบขี่ม้าชอบฟันดาบชอบอะไรที่
อืม adventure
adventure หน่อยเออ
ใช้พลัง
ใช่ใช่เขาเป็นสายนั้นแล้วเราล่ะ
ก็ชอบเหมือนกันนะครับ
ชอบเนาะ
ชอบอยู่ครับผมชอบอยู่
ชอบอยู่แบบ
<laughs> อืม
<laughs> นั่นแหละครับสนุกสนุกเออ
สนุกดีครับผมสนุกดีสนุกดี
โอเคสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งคู่อ้อนแฟนๆนะคะที่ติดตาม
ครับผมก็สำหรับโอมกับจิมมี่นะครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราไว้ด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นคู่กันนะครับผมแล้วเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมใน
ครับ
part ของพวกเรานะครับผมแล้วก็อยากจะขอฝากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็
ครับ
ทีมงานทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ตามที่ทุกคนคาดหวังให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พี่กราฟ insert พี่กราฟ insert